สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สอง กลุ่ม ซี ที่ทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศมีความสุขเลยก็ว่าได้ กับการที่ทีมชาติไทยของเราสามารถบุกไปเสมอทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก่อนการแข่งขัน ทีมชาติไทยของเราเองก็ถือว่าเป็นรองทุกด้านนะครับ ทั้งเป็นทีมเยือนอันดับโลก ดีกรีนักเตะ สภาพภูมิอากาศ ทีมชาติเกาหลีใต้พวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้เพื่อการันตีการเข้ารอบต่อไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามผลการแข่งขันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ชาวเกาหลีใต้คาดหวังเอาไว้ เกมนี้ทีมชาติเกาหลีใต้นำทีมชาติไทยของเราไปก่อนในครึ่งเวลาแรกจากซอนฮองมินนะครับนาทีที่ สี่สิบสอง แต่ว่าทีมชาติไทยของเราก็ตามตีเสมอจากลูกยิงของสุพนัทเหมือนตาในครึ่งเวลาหลัง จบเกมเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หลังจบเกมนี้ต้องชื่นชมนักเตะในสนามนะครับที่ทำหน้าที่ได้ดีมาก และที่ขาดไม่ได้ก็คือกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิพร้อมทีมงานนี่แหละครับที่วางแผนการเล่นยกระดับทีมชาติไทยขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับจนกลายเป็นผลการแข่งขันที่ดีเป็นของขวัญให้กับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำด้วยแน่นอนนะครับคอมเมนต์แฟนบอลครับมาเต็มแน่นอน วันนี้แอดได้ไปหยิบยกคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามมาให้รับชมนะครับซึ่งก่อนเกมการแข่งขันแอดก็ได้ทำคลิปคอมเมนต์ก่อนเกมไปแล้วของชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันแฟนเวียดนามหลายคนมองว่าทีมชาติไทยฝันที่จะเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ บางคนบอกว่ายังไงก็แพ้แน่นอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจบการแข่งขันเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ชาวเวียดนามคนแรกนะครับบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดประเทศไทยกลายเป็นเกาหลี และเวียดนามตอนนี้กลายเป็นทีมชาติอินโดนีเซียเท่านั้นเศร้าจริงๆ ก็เวียดนามก็แพ้อินโดนีเซียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อคืน จากความคิดเห็นนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับว่าเวียดนามเคยเป็นเช่นเดียวกับญี่ปุ่น ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้บอกว่าณเวลานี้ประเทศไทยสามารถยืนอยู่บนเวทีได้ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับว่าโค้ชทูซีเยต้องดูเพื่อให้เห็นถึงความอนุรักษ์นิยมของเขา คอมเมนต์ถัดมาครับประเทศไทยแทนที่โค้ชฟุตบอลได้ดีมาก ส่วนคนต่อมาเขาแสดงความคิดเห็นว่าหากประเทศไทยนำเข้าผู้เล่นยุโรปหรืออเมริกาใต้ไม่กี่คน พวกเขาจะติด ห้า อันดับแรกของเอเชีย คนถัดมาครับเสริมว่าฟังดูง่ายมาก ส่วนอีกคนนี่เขาบอกว่าประเทศไทยมีผู้เล่นจากยุโรปที่มีคุณภาพแล้วสองคน จากนั้นมีคนถัดมาได้เสริมต่อไปอีกว่านิโคลัสมิเกลสันและกำลังจะมาเป็นอีริกคาน ส่วนอีกคนบอกว่าสองคนนี้เล่นได้ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมาแรงจริงๆ ถัดมาครับบอลไทยตอนนี้ดีมากทั้ง ยู ยี่สิบสาม เมื่อวานและวันนี้เจอกับเกาหลีใต้ สไตล์การเล่นของประเทศไทยนั้นดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก คนถัดมาครับบอกว่าเวียดนามแข็งแกร่งที่สุดในยุคของปาร์คฮังซอ แต่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าโค้ชคือผู้ตัดสินความสำเร็จและความล้มเหลวของทีมที่เขาจัดการเสมอ ไทยเจอโค้ชที่ใช่เหมือนเวียดนามเจอกับโค้ชปาร์คฮังซอมาก่อน คอมเมนต์ถัดมาครับโค้ชทูซิเยคุณดูและเรียนรู้อย่าแค่ทดลอง เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเวียดนามแพ้เกาหลีศูนย์ประตูต่อหกที่ไม่ใช่เกาหลีชุดที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมาครับถ้าทีมเกาหลีคุมทีมโดยปาร์คฮังซอ ประเทศไทยจะแพ้แน่นอน คนต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยอยู่ในระดับที่สูงในอาเซียน แต่มันยังอยู่ในระดับที่แตกต่างเมื่อเทียบกับเอเชีย คอมเมนต์ถัดมาครับไม่ต้องสรรเสริญไทย แต่ถ้าเวียดนามเล่นกับเกาหลี คงจะเหมือนปู่เล่นกับหลาน ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่า ประเทศไทยมีทีมที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เวียดนามได้รับบาดเจ็บหนัก ส่วนคนต่อมาได้เสริมว่า แม้เวียดนามจะแข็งแกร่ง แต่ไม่สามารถเสมอเกาหลีได้พี่ชาย ชาวเวียดนามคนต่อมาครับ ได้ตอบต่อไปอีกว่า อย่าไปโทษอาการบาดเจ็บแค่ดูรายชื่อตัวจริงกับตัวสำรอง ก็พอเข้าใจว่ามันแย่แค่ไหน และมันทำลายฟุตบอลเวียดนามได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยเล่นได้ดี ดูเหมือนว่าเกาหลีไม่ค่อยโชคดีเมื่อเร็วๆนี้ คนต่อมาครับ ประเทศไทยมาถูกทางแล้วกับโค้ชคนปัจจุบันที่จะเป็นทีมแรกในอาเซียนที่เข้าร่วมฟุตบอลโลก ชาวเวียดนามคนต่อมาบอกว่าอีกสิบปีเวียดนามก็ไม่เก่งเท่าไทย มองความเป็นจริงแล้วพยายามอย่าหลงผิด คอมเมนต์ถัดมาครับ นักเตะไทยแสดงออกมาได้เยี่ยมมาก เล่นได้อย่างมั่นใจ ไม่กลัวเหมือนบางทีมที่เจอกับเกาหลี ถัดมาครับคนนี้บอกว่าไทยอาจจะไม่ถึงระดับเกาหลี แต่เทียบกับเวียดนามก็ดีกว่าทุกอย่าง ทัวร์นาเมนต์ในประเทศมีความเป็นมืออาชีพมากกว่า ผู้เล่นในต่างประเทศประสบความสำเร็จมากกว่า ผู้เล่นเวียดนามที่ไปต่างประเทศล้วนเป็นแค่ตัวสำรอง แจกใบปลิว ความสำเร็จเราเหนือกว่าไทยแค่ป้องกันแชมป์อาเซียนสองสมัย สรุปสั้นๆ ทุกอย่างดีขึ้น ดังนั้นแทนที่จะอิจฉาเราควรเรียนรู้จากพวกเขา เพราะทั้งสองประเทศเวียดนามและไทยมีความคล้ายคลึงกันหลายประการทั้งกายภาพ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ จากความคิดเห็นนี้ครับท่านผู้ชมครับ คนถัดมาได้ตอบกลับว่า ประเทศไทยเก่งแค่ภาพลวงตาของฟุตบอลที่สวยงาม แพ้ก็ยังมีความสุข ระดับทวีปไม่ประสบความสำเร็จ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศเอเชียนคัพ ส่วนการเล่นของเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศหนึ่งครั้ง และชนะ หนึ่งศูนย์ ไทยจำเป็นต้องเรียนรู้เวียดนามอย่างมีประสิทธิภาพเสมอเมื่อไประดับทวีป คนต่อมาครับได้ตอบเพิ่มเติมว่ามันเป็นเพียงรูปแบบชั่วคราว เวียดนามเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยมีญี่ปุ่นอยู่ในสนาม คอมเมนต์ถัดมาครับ คู่ต่อสู้หลักที่จะได้ตั๋วเข้ารอบที่สามคือจีน ถ้าไทยชนะมันก็ดี คู่ต่อสู้ของเวียดนามมีแต่อินโดนีเซีย ถ้ามันไม่ชนะมันก็แย่เกินไป ความคิดเห็นต่อมาครับ เตือนคนที่ลืมไปว่าการพบกันครั้งสุดท้ายเกาหลีชนะเวียดนาม หก ประตูต่อศูนย์ คนถัดมาบอกว่าสนับสนุนให้ไทยได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มในนัดนี้ ปัจจุบันไทยเป็นทีมที่น่าจับตามองที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนต่อมาครับ เป็นเรื่องปกติที่ไทยจะแพ้เกาหลี หากทีมอันดับ หนึ่งร้อยห้า แพ้อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง และหลุดไปจากท็อป สิบ นั่นถือเป็นปาฏิหาริย์ ส่วนคนถัดมาครับแสดงความคิดเห็นยินดีกับทีมชาติไทยว่า ยินดีกับไทยที่คว้าหนึ่งแต้มอันทรงคุณค่ากับเกาหลี ความคิดเห็นถัดมาครับ ไทยรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนจึงละทิ้งความหลงไหลในการควบคุมลูกบอล และหันมาเล่นวิทยาศาสตร์ป้องกันและโต้กลับอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เหมือนบางทีมที่มีความหลงไหลในการควบคุมบอลด้วยการกินเค้กแม่มดที่ใหญ่เกินไป ผลงานที่ผ่านมาชัดเจน วันนี้ไทยเสมอเกาหลีที่บ้านของเกาหลี ในขณะที่บางทีมแพ้ไป หก ประตูต่อศูนย์ในสนามกลางอย่างน่าเสียดาย แถมยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ถัดมาครับ ไทยมีโอกาสที่จะเอาชนะจีนเพื่อผ่านเข้าสู่รอบที่สาม ในเวลานี้พวกเขายังมีโอกาสเข้าสู่รอบที่สาม คนถัดมาครับบอกว่าไทยสมควรที่จะเป็นพี่ใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวิธีการเล่นฟุตบอลก็ควรค่าแก่การเรียนรู้จากเพื่อนบ้าน แม้ว่าความก้าวหน้าของไทยจะช้ามาก แต่ก็มีระเบียบวิธีและมั่นคงในระยะยาว ยินดีกับทีมชาติไทยที่ได้หนึ่งแต้มจากเกาหลี คนถัดมาครับบอกว่าทีมชาติไทยสมควรที่จะเป็นผู้นำด้านฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาเล่นได้อย่างสอดคล้อง ตื่นตัวและแม่นยำในทุกลูก แม้ว่าพวกเขาจะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองของเอเชีย แต่พวกเขายังคงแสดงความมั่นใจ เวียดนามและอินโดนีเซียมีช่องว่างด้านคุณสมบัติอย่างมากเมื่อเทียบกับประเทศไทย และคนสุดท้ายเขาบอกว่าไทยมักจะเซอร์ไพรส์ทีมเวียดนามเสมอ แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาพูดถึงผลการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปทีมชาติไทยจะรับการมาเยือนของเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ก็รอชมรอเชียร์กันต่อไป ก็ลุ้นให้ผลการแข่งขันออกมาดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ